ทุกสื่อจับจ้องหลังนางเอกดังออกงานสังคมช่วยสามีเปิดธุรกิจระดับหมื่นล้าน เป็นอีกคู่สามีภรรยาที่รักและดูแลแถมยังพากันทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จสำหรับคู่ของศรีริต้าและกรณ์ ณรงค์เดช เราจะเห็นหลายๆ ครั้งที่ศรีริต้านั้นจะออกงานช่วยสามี เป็นทั้งมือซ้าย มือขวา และเป็นเลขาไปในตัว อย่างล่าสุดในวันนี้ 3 ธันวาคม 2565 กรณ์ได้เปิดตัวงานศิลปะระดับเอเชีย ซึ่งภรรยาคนสวยก็ไปช่วยอีกแรง หลังจากที่จบงานแล้ว กรณ์ได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ผมและไลมอนแลนด์ขอบคุณพี่ๆน้องๆ สื่อมวลชนและแฟนคลับทุกคน รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมงาน Art of Lying ที่ Tate Art Space นะครับ ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับมากมาย